ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของ เวทนาขันธ์นะครับ คำนี้ อ่านออกเสียงว่าเวทนานะครับ ไม่ใช่เวทนานะครับ เขียนเหมือนกันเนี่ย แต่ว่าความหมายต่างกันนะครับ บางคน ออกเสียงว่าเวทนานะครับ เวทนานี่แปลว่าเหมือนว่า เออน่าสงสารอะไรเงี้ยเนี่ยครับมันคนละความหมายนะครับ ก็คือมันเป็นมันเป็นพ้องรูปนะถ้าตามภาษาไทยนะครับ คือเขียนเหมือนกันนะครับ ออกเสียงว่าเวทนานะครับ แปลความหมายว่า ความสุขความทุกข์นะครับ ฉะนั้นเวทนาเนี่ย เป็นความเป็นสุขเวทนาก็ได้ เป็นความสุขก็ได้นะครับ เป็นทุกขเวทนาทุกขเวทนาก็ได้นะครับ เป็นความทุกข์ก็ได้ หรือเป็นอุเบกขาเวทนาก็ได้นะครับ เป็นเวทนาที่ ไม่สุขไม่ทุกข์นะครับเฉยๆนะครับ ตัวเวทนาเนี่ย เป็นขันธ์ขันธ์หนึ่งในในขันธ์ห้านะครับ มันมีความสำคัญเพราะว่า ตัวเวทนาเองเนี่ยในปฏิจจสมุปบาทเนี่ย มันเป็นปัจจัยให้เกิดตัณหาด้วยนะครับ และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเวทนาขันธ์เนี่ย เป็นสิ่งที่เกิดดับตลอดนะครับ ไม่มี คนเราเวลามีชีวิตเนี่ยไม่มีช่วงไหนที่ไม่มีเวทนาเลยนะครับ มันก็ต้องมีสุขเวทนา ไม่สุขเวทนาก็เป็นทุกขเวทนานะครับ ไม่ทุกขเวทนาก็เป็นอุเบกขาเวทนานะครับ ตรงนี้มันเกิดขึ้นกับจิตตลอดเวลานะครับ หรือแม้แต่ตอนหลับนะครับก็มีเวทนานะครับ จะไม่มีเวทนาเลยจริงๆเนี่ย จริงๆก็มีอยู่นะครับ มีอยู่แค่ ขณะที่เข้านิโรธสมาบัติเท่านั้นนะครับ ตรงนั้นน่ะ มันเป็นการ ดับจิตนะครับ ยังไม่ตายนะครับ แต่ว่าเป็นการเข้านิโรธสมาบัตินะครับ ซึ่งคนปกติคนธรรมดาเนี่ยเข้าไม่ได้นะครับ จะเข้าได้เนี่ยต้องเป็นพระอนาคามีขึ้นไปหรือพระอรหันต์นะครับ ที่ได้สมาบัติแปดด้วยนะครับ ฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยน่าจะหายากแล้วล่ะ ไม่รู้จะจะมีอยู่หรือเปล่านะ คนที่เข้า นิโรธสมาบัติได้นะครับ ถ้าเทียบกับเข้าฌานธรรมดานะครับ คนที่เข้าฌานธรรมดาเนี่ย ก็มีเวทนาอยู่ตลอดนะครับ เป็นปฐมฌานเนี่ยก็ยังมีสุขเวทนามีความสุขอยู่นะครับ หรือเข้าไปจนถึงฌานสี่ฌานห้าเนี่ย ก็มีเวทนาอยู่เป็นอุเบกขาเวทนานะครับ หรือเข้าไปตรงจนถึงอรูปฌานเนี่ย มันมัน จุดนั้นเนี่ยไม่เหลือรูปแล้วนะครับ ก็มีร่างกายนั่งอยู่แต่ว่าจิตมันไม่ มันเป็นอรูปฌานนะครับ มันไม่ได้เพ่งนิมิตอะไรเป็นรูปร่างแล้ว ก็ยังมีเวทนาอยู่นะครับ ฉะนั้นเวทนาเนี่ยเป็นอะไรที่ อยู่กับเราตลอดนะครับ ถ้าตาม หลักปริยัติเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นเวทนาเนี่ยแบ่งหลายแบบนะครับ ถ้าเป็นแบ่งแบ่งเป็นเวทนาสามแบบนะครับ ก็คือมีสุข มีทุกข์ มีเฉยๆนะครับ ตรงนี้เป็นเวทนาสามนะครับเขาแบ่งไว้นะครับ คือเขาไม่ได้ไม่ได้แยกว่าเป็นเวทนาทางกายกับทางใจนะครับ แบ่งแค่ว่าสุขทุกข์เฉยๆนะครับ หรือบางที ถ้าไปอ่านพระสูตรบางทีหรือพระอภิธรรมนะครับ แบ่งเป็นเวทนาห้าก็มีนะครับ อ่าก็เป็น ความสุขทางกายสุขเวทนานะครับ ทุกขเวทนานะครับ อันนี้เป็นความทุกข์ทางกายนะครับ แล้วก็มีโสมนัสเวทนานะครับ อันนี้เป็นความสุขทางใจเขาใช้คำว่าโสมนัสนะครับ ถ้าเป็นความทุกข์ทางใจเขาเรียกโทมนัสเวทนานะครับ อ่าก็เป็นสี่แล้วนะครับ สุขกายสุขใจ ทุกข์กายทุกข์ใจนะครับ แล้วก็มีอุเบกขาเวทนานะครับ ตรงนี้เป็นความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์นะครับ เป็นเฉยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการจำแนกเวทนานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูละเอียดขึ้นไปนะครับ เรื่องของเวทนานะครับ เพราะเรื่องความสุขความทุกข์เนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่ สำคัญมากนะครับ ก็ทุกคนเกิดมาก็อยากมีความสุขนั่นแหละนะครับ และในทางพุทธศาสนาเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านแสดงไว้ ละเอียดนะครับ ท่านไม่ได้แสดงแค่ว่ามันมีความสุขความทุกข์ความเฉยๆสุขทางกายสุขทางใจท่านไม่ได้แสดงแค่นี้นะ ท่านแสดงให้เห็นถึงเหตุปัจจัยของมันด้วยนะครับ ว่าไอ้ตรงนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะมีเหตุปัจจัยอะไรมานะครับมันถึงมัน ถึงเกิดมีความทุกข์ขึ้นมาได้นะครับ มันมีเหตุปัจจัยอะไรมามันถึงมีความสุขขึ้นมาได้นะครับ เหตุปัจจัยอะไรทำให้เกิดความสุขทางกายนะครับ เหตุปัจจัยอะไรทำให้เกิดความสุขทางใจนะครับ เหตุปัจจัยอะไรให้เกิดความทุกข์ทางกาย เหตุปัจจัยอะไรให้เกิดความทุกข์ทางใจนะครับ ท่านแสดงไว้หมดนะครับเพียงแต่ว่าเรา ได้ได้ศึกษาได้ได้เสพคำสอนของท่านหรือเปล่านั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูละเอียดละเอียดกันนะครับ มาดูกันในส่วนของ ความสุขกันก่อนนะครับ ความสุขทางใจเนี่ย นะครับ ส่วนใหญ่คนเราปรารถนาเนี่ยก็ปรารถนากันตรงนี้แหละนะครับ ให้จิตใจสบายให้จิตใจมีความสุขนะครับ มนุษย์เราเนี่ยมีประตูด้วยกันเนี่ยประตูหลักๆนะครับรับอารมณ์ภายนอกเนี่ยอยู่ห้าประตูด้วยกันนะครับ มีตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย สามารถรับอารมณ์ภายนอกได้นะครับ แต่ละประตูเนี่ยก็รับแตกต่างกันไปนะครับ ตารับ เห็นรูปร่างต่างๆ เห็นสีเห็นแสงใช่ไหมครับ หูก็ได้ยินเสียงนะครับ จมูกก็ได้กลิ่นลิ้นก็รับรสชาตินะครับ กายก็รับเย็นร้อนนะครับ สัมผัสทางกายนะครับ อันนี้ห้าประตูหลักๆนะครับ แล้วก็ จริงๆมีอีกประตูหนึ่งคือประตูใจนะครับ อันนี้มันมีความสามารถพิเศษเอาไว้ก่อนนะครับ ห้าประตูเนี้ย อย่างเวลาคนเราเนี่ย ได้เห็น สิ่งสวยๆงามๆนะครับ อันนี้เข้ามาทางตาแล้ว ก็เกิด เกิดความสุขทางใจขึ้นมาได้ใช่ไหมครับ เห็นผู้ชายหล่อๆ เห็นผู้หญิงสวยๆเนี่ย เพศตรงข้ามหรือเพศที่เราชอบนะครับ แค่เห็นเนี่ยก็อยากจะดูมันมันมีความสุขขึ้นมาในการที่จะดูสิ่งนั้นนะครับ อ่าก็เกิดความสุขทางใจขึ้นมาได้หรือว่า อ่าได้ยินเสียงเพลงเพราะๆนะครับอ่าก็มีความสุขทางใจขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ ได้กินอาหารอร่อยๆเนี่ย ความสุขทางใจก็เกิดขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับอ่านี่เป็นเป็นโสมนัสเวทนานะเป็นความสุขที่เกิดขึ้นทางใจนะครับ อ่าแต่ว่าพุทธเจ้าแสดงไว้นะว่า อันนี้เป็นความสุขทางใจจริงแต่ว่า มันเกิดกับ จิตที่ มีความยินดีในกามคุณนะครับ อ่าตรงนี้ คือความสุขก็ส่วนหนึ่งนะไอ้ไอ้ความสุขทางใจก็ส่วนหนึ่ง ไอ้ตัวตัณหาเนี่ยก็อีกส่วนหนึ่งนะความยินดีเนี่ยอีกส่วนหนึ่ง ความสุข ไม่ใช่ความ ความสุขเนี่ยเป็นเวทนานะครับแต่ไอ้ความยินดีในกามคุณเนี่ย อันนี้เป็นตัณหานะครับเป็นคนละส่วนกันเนี่ยแต่มันเกิดอยู่ด้วยกันเนี่ยบางคนเลย อาจจะแยกไม่ออกหน่อยหนึ่งสับสนนะครับเพราะว่ามันเกิดด้วยกันเนี่ย อ่าก็จะเห็นว่าอันนี้มีความสุขทางใจเกิดขึ้นนะครับ อ่ามาอีกเคสหนึ่งอันนี้ผมว่า ก็น่าจะเคยเป็นกันนะอย่างเวลาเรา อ่าเราไปทำบุญนะครับเราไปปล่อยปลาปล่อยนกเนี่ย อันนี้ก็มีความสุขเกิดขึ้นทางใจเหมือนกันนะครับ หรือว่าเราไปฟังธรรมนะครับกับ ครูบาอาจารย์ที่เราศรัทธานะครับมาได้ฟังแล้วมันมีความสุขขึ้นมาในใจขึ้นมาเหมือนกัน นะครับหรือว่าเราได้ทำอะไรสักอย่างได้ไปช่วยคนเนี่ย ให้เขา มาช่วยยังไงก็ได้นะครับแล้วเขามีชีวิตที่ดีขึ้นเนี้ย มันก็มีความสุขทางใจขึ้นมาเหมือนกันนะครับ อ่าอันนี้เป็นความสุขที่ ไม่ได้เป็นความสุขที่มีกามคุณมาเกี่ยวข้องนะครับ แต่เป็นความสุขแบบเนี้ยไม่ได้มีตัณหาไม่ได้มีมีมีความสุขมีสุขเวทนาเนี่ยมีมีโสมนัสเวทนาเนี่ยเกิดขึ้นแหละ แต่มันไม่ได้มีตัวตัณหาเกิดขึ้นด้วยนะครับความสุขประเภทนี้เป็นความสุขที่เป็นประกอบกับจิตที่เป็นกุศลนะครับ ความสุขประเภทนี้พระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญนะครับ ก็ และความสุขประเภทนี้ ถ้าว่ากันตามตรงเนี่ยมันเป็นกุศลนะครับ และตัวมันเองเนี่ยมันเป็นกรรมนะครับแล้วก็มันก็เป็น เป็นเหตุปัจจัยให้ ความสุขอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เป็นวิบาก ตามมาด้วยนะครับ อ่าอันนี้เป็นกุศลนะแต่ถ้าย้อนกลับไปอันอันอันก่อนหน้าที่เป็นความสุขที่เกิดจากกามคุณนะครับ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจต่างๆเนี่ยมันต้องมีกามคุณเนี่ยมันถึงจะมีสุขเนี่ย ความสุขประเภทนี้เกิดกับจิตที่เป็นมีโลภะเข้าประกอบนะครับ ความสุขประเภทนี้พุทธเจ้าท่านแสดงไว้ว่าเป็นอกุศลนะครับ และตัวอกุศลเนี่ยอกุศลจิตเนี่ย ตรงนี้มันเป็นกรรมนะครับแล้วก็ ผลที่ตามมาเนี่ย มันนำมาซึ่งความทุกข์นะครับ อันนี้พระเจ้าท่านแสดงไว้นะ ว่ากุศลเนี่ยยังไงเนี่ย กรรมที่เป็นกุศลเนี่ย เวลาส่งผลกลับมาเนี่ย มันก็กลับมาในรูปรูปแบบของความสุขที่เป็น กุศลวิบากนะครับแต่ส่วนที่อกุศลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นโลภะโทสะเนี่ย ไอ้โลภะเนี่ยขณะเกิดโลภะเนี่ยมันมีความสุขเข้าประกอบได้นะครับมีความสุขด้วยแต่ขณะเกิดโทสะเนี่ยมันมีความทุกข์นะครับมีความทุกข์เข้าเข้าประกอบกับจิตนะครับแต่ทั้งคู่เนี่ยทั้งความทั้งทั้ง จิตที่มีความโลภกับจิตที่โกรธเนี่ย เวลาเวลามันส่งผลเนี่ยเวลาถึงคราววิบากมันส่งผลเนี่ย มันนำความทุกข์มาให้ทั้งคู่นะครับ ตรงนี้ถ้าจับหลักได้เนี่ยบางคนจะหลงทางนะครับบางคนเนี่ยอย่างสมัยก่อนเนี่ยผมก็หลงแหละผมก็ เข้าใจว่าเอา เอาชีวิตตัวเองให้มีความสุขนั่นแหละโดยที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นเนี่ยแค่นี้พอแล้วนะครับ อ่ามันก็จะไปทางนี้แหละ ไปทางกามคุณนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไปทางเนี้ย มันเป็นเหตุปัจจัยของความทุกข์นะครับ แต่ก็ มันมันก็มีหลายระดับนะครับ อ่า จิตที่เป็น โลภะเนี่ย ในระดับที่เบียดเบียนคนอื่นเนี่ย อ่าก็เป็นระดับหนึ่งอันนี้อันนี้ทุกข์สาหัสแน่นอนครับเวลามันส่งผลกลับมาเนี่ย มันพาไป เกิดในอบายภูมิได้เลยนะครับอันนี้อันนี้หนักหนานะครับถ้าถ้าคนไม่รู้จริงๆเนี่ยแล้วไป ไปทำอย่างเงี้ยนะครับ อ่าอีกแบบนึง สุขที่เป็นโลภะเหมือนกันแต่ว่า มันไม่มีความเห็นผิดไปเบียดเบียนคนอื่นอันเนี้ย เวลาส่งผลเนี่ยก็ส่งผลเป็นความทุกข์เหมือนกันแต่ว่ามันไม่หนักหนาถึงขนาดว่า จะนำไปเกิดในอบายภูมินะครับ อ่ะตรงนี้ก็ ให้เห็นเป็นหลักนะครับว่าตรงเนี้ย ความสุขเนี่ยมันก็ถึงมีความสุขทางใจจริงๆแต่ว่ามันก็มีหลายแบบนะครับแล้วก็เป็นส่วนของกรรมใหม่นะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับ อ่ะทีนี้มาในส่วนของ ผลบ้างมาในส่วนของผลวิบากนะครับ วิบากเวลามันส่งผลเนี่ยมันส่งผลทางไหน เวลามันส่งผลเนี่ยมันส่งผลทางประตูทั้งห้านี่แหละครับ ทางตาหูจมูกลิ้นกายจริงส่งทางใจด้วยนะครับ กรรมที่เป็นกุศลเนี่ยเวลาส่งผลเนี่ย ส่งทางตาเนี่ย ก็จะทำให้เรา เห็นรูปต่างๆที่สวยๆงามๆนะครับ เวลาส่งทาง หูเนี่ยก็ทำให้เราได้ยินเสียงที่ดีนะครับเสียงที่ เป็นกามคุณแหละเวลามันส่งมาจริงๆมันส่งมาเป็นกามคุณเป็น ไอตัวกามคุณเนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ใช่อกุศลนะครับ อ่ามันมันส่งหรือหลักการที่เราได้ได้กินอาหารที่ดีๆเนี่ย พวกนี้เป็นผลของกุศลทั้งนั้นนะครับ อ่าเวลาส่งผลก็ส่งส่งมาอย่างนี้แหละทางตาหูจมูกลิ้นนะครับ ถ้ามันส่งทางกายเนี่ย อ่ามันก็จะ มันจะมาเป็นเวทนาด้วยนะครับอย่าง อ่า คนที่มีโรคเบียดเบียนนะครับเวลา เจ็บป่วยเนี่ย อันนี้มันเกิดทุกข์ทางกายแล้ว มันก็มาจากผลของอกุศลนะครับอกุศลกรรมนะ มันส่งผลมาทางประตูทางกายนะครับ ถ้าส่งผลมาทางประตูทางตาเนี่ย ผลของอกุศลกรรมนะครับก็ทำให้เห็นภาพที่ ไม่สวยไม่งามนะครับ ส่งทางหูเนี่ยก็ได้ได้ยินเสียงที่ เสียงด่าเราอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นผลของอกุศลกรรมนะครับ ก็จะเห็นว่าสมมติถ้า ส่งมาทางประตู ทั้งห้าเนี่ย ให้ได้ยินเสียงไม่ดีนะครับ ให้เห็นไม่ดีเนี่ย เวลามัน มันก็เป็นเหตุปัจจัยให้เกิด ทุกข์ทางใจขึ้นมานะครับ เกิดโทสะขึ้นมาอีก พอเกิดโทสะขึ้นมาอันนี้เป็นเหตุปัจจัยเป็นกรรมใหม่อีก และตัวนี้จะเป็นส่งผลอะไร ส่งผลก็ส่งผลทาง ทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยแหละ ให้เราได้เห็นไม่ดี อย่างเวลามีคนมาด่าเรานะครับ อันนี้เป็นผลของอกุศลกรรมนะครับ เราไปด่ากลับ อันนี้เป็นอกุศลกรรมใหม่ของเราอีก ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเหตุปัจจัยให้เราจะได้รับอกุศลกรรม ใหม่เข้ามานะครับ อาจจะเห็นว่ามัน มันก็วนๆเวียนๆอยู่อย่างนี้นะครับ หรือแม้ขนาด แม้แต่ทำกุศลเนี่ยนะครับทำบุญตักบาตรนะครับ หรือว่าให้ รูปรสกลิ่นเสียงที่ดีต่อคนอื่นเนี่ย อันนี้เป็นกุศลกรรมนะครับ เป็นการให้นะครับ ให้คนอื่นได้ได้ความสบายนะครับ เวลามันส่งผลจริงๆก็ส่งทางตาหูจมูกลิ้นกายเราเนี่ยแหละ ส่งมาเป็น ได้ยินดีนะครับ ได้สัมผัสดีนะครับ ได้รสดีนะครับ เห็นดีอะไรพวกนี้ เห็นสวยๆงามๆนะครับ แต่ว่าตรงนี้มัน ถ้ายังจับหลักไม่ถูกเนี่ย มันก็เป็นปัจจัยให้เราเกิดโลภะอีกนะครับ อ่าซึ่งตรงนี้มันก็มีความสุขนั่นแหละ แต่ว่า มันก็เป็นสุดท้ายเนี่ยไอตัว กุศลวิบากเนี่ยมันเป็นปัจจัยให้เกิดอกุศลกรรมใหม่ได้ อ่าเห็นไหมครับเพราะว่ามัน ชีวิตมันมันมันยากนะครับ <laughs> ทำบุญกุศลไว้เยอะนะครับ แต่บุญกุศลนั้นเป็นปัจจัยให้เกิดอกุศลก็ได้นะ ถ้าทำอกุศลเนี่ยแน่นอนว่าอกุศลนั้นเป็นปัจจัยให้เกิดกุศลอยู่แล้วนะ แต่จริงๆมันเป็นปัจจัยปัจจัยให้เกิดกุศลก็ได้นะแต่ว่ามันก็จะยากหน่อยชีวิตมันจะมันจะยากๆอย่างเงี้ยนะครับ ทำกุศลเนี่ย กุศลนั้นก็เป็นปัจจัยให้เกิดอกุศลกรรมได้หรือเป็นปัจจัยให้เกิดกุศลกรรมก็ได้นะครับ อ่ะก็ถ้าถ้าได้หลักตรงเนี้ยน่าจะ ดำเนินชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับก็ต้อง สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจนะครับ จริงๆถ้าเราเป็นปุถุชนเนี่ยยังไง ความยินดีในกามคุณห้าเนี่ยยังไงก็ต้องมีนะครับก็ เวลาได้ยินเสียงเพราะๆเนี่ยความ ตัณหามันก็เกิดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอย่าให้มันล่วงไปถึงขนาดว่าไปเบียดเบียนคนอื่นนะครับไป ไปผิดศีลห้าอย่างนั้นนะครับเอาตรงนี้ให้ได้เนี่ยแค่นี้ก็ ชีวิตก็น่าจะค่อนข้างปลอดภัยและระดับหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ว่าประมาณนี้ก็อาจจะดูสับสนหน่อยเพราะว่าผมพูดอาจจะไม่ค่อย การพูดเรียบเรียงอาจจะไม่ค่อยดีนะครับก็ เรื่องเวทนาขันธ์เนี่ย มันเป็นเหตุปัจจัยกันมาค่อนข้างซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวสรุปง่ายๆนะครับเพราะว่าผมพูดวนไปวนมาบางทีจะงงนะครับ แยกหน่อยสุขทางกายกับทุกข์ทางกายอันนี้ ประตูทางกายเนี่ยเป็นประตูที่ แปลกกว่าประตูอื่นนะครับ มันรับผลกรรมมาเป็นเวทนาตรงๆเลยนะครับ สุขทางกายกับทุกข์ทางกายเนี่ยเป็นส่วนของผลหรือเป็นส่วนของวิบากนะครับเป็นส่วนของการรับผลกรรมนะครับ ตัวสุขทางกายกับทุกข์ทางกายเนี่ยไม่ได้เป็นกุศลหรือไม่ได้เป็นอกุศลนะครับ แต่เป็นปัจจัยให้เกิดกุศลได้เป็นปัจจัยให้เกิดกุศลก็ได้ นะครับแต่ตัวมันเองเนี่ยความทุกข์ทางกายอย่างคนเจ็บป่วยเนี่ย มันเป็นผลของอกุศลกรรมนะครับ อ่ามันตัวมันคนป่วยเนี่ยมันคนเจ็บคนป่วยเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นกุศลหรือเป็นอกุศลนะครับเป็นผลของ อกุศลนะครับคนป่วยนะครับ อันนี้ของทางกายนะสองทางนะครับอันนี้มาส่วนของทางใจบ้างนะครับ ทุกข์ทางใจเนี่ย เกิดจาก ความโกรธนะครับโทสะพวกนี้ ชัดๆเลยนะครับตรงเนี้ย เป็นส่วนของเหตุนะครับหรือเป็นส่วนของกรรมนะครับชัดๆนะครับไม่ได้เป็นส่วนของผลนะแต่ว่ามันไอ้ผลที่มันมาเนี่ยผลวิบากเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยให้เกิด กรรมใหม่ซึ่งเป็น เป็นโทสะที่ให้เราเกิดได้นะครับ อ่าอันนี้ทุกข์ทางใจเนี่ย เป็นส่วนของโทสะหรือเป็นส่วนของกรรม เป็นส่วนของเหตุนะครับไม่ได้เป็นส่วนของผลนะครับ ส่วนสุขทางใจเนี่ย เป็นได้ทั้ง ส่วนของกรรมและก็ส่วนของวิบากนะครับตรงนี้ซับซ้อนนิดนึง อ่ะก็ ถ้าสุขทางใจเนี่ย เป็นได้ทั้งกุศลและอกุศลนะครับ ก็คือถ้าเป็นอกุศลก็เป็นส่วนของความโลภนะครับเกิดความโลภแล้วมันมีความสุขเสพกามคุณทั้งหลายเนี่ยมีความสุขทางใจขึ้นมานะครับหรือทำบุญต่างๆเนี่ยก็มีความสุขทางใจขึ้นมาได้นะครับอันนี้เป็นส่วนของกรรมใหม่หรือเป็นส่วนของเหตุนะครับ แล้วก็มันก็เป็นส่วนของวิบากก็ได้ด้วยนะครับตัววิบากเนี่ยนำมาซึ่งสุขเวทนา ก็ได้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็คงฝากไว้ประมาณนี้นะครับก็ ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับมีใครสงสัยอะไรก็ พิมพ์มาถามกันได้นะครับก็ขอบคุณสำหรับรับชมกันนะครับสวัสดีครับ